ไอ้เนาะที่เฮาบ่สัน
เนาะ
บ่หอย
ปีนี้คือว่ามีบักหอย
โอ้ยหลาย
อุ้ยทาต่ำไหม
ยามนี้มันบ่มีแล้วน้ำแกงออกมาแล้วมันก็ไหลไปน้ำน้ำหมดละ
เนาะ กันบ้าน
ตำมะหุงก็ข้าวปุ้นเด้อจ้า
อีแหวนเราเฮ้ออยู่โอ้ไม่เอาดอกมันโหนใหญ่โพดปะนะ อันมะหอยมันแต่หน่วยซ้ำโป๊โมโป๊จีนเนี่ยมันใหญ่
ผงนัวเป็นกระสอบ
แกงก็ไม่แซ่บ
ของมันพี่กับบ่แดกก็เจอท่าน
มันเป็นหมดสภาพเลยบ่
รักแหละ พอพี่พูดมันแข็ง
ไม่ต้ม ผักสะเดาก็มีได้อจ้าผักสะเดา
หอมแต่ได้เนาะ
ผักสะเดาผักสะโดน
อันนี้มะม่วง
บ่บอกกับบ่ฮู้ได้ว่าบักม่วง
มะเม่าก็มีจ้ามะเม่า
ตำไม่เผ็ดก่อน
มะเม่ามะเม่านี่
ตำบ่เผ็ดก่อนเด้อ
อันนี้ตำอนุบาล
ตำให้เด็กๆก่อน
ตำอนุบาลได้นี่
พอบ่
ติดโคกกับเพชรไปแหงแล้ว
อืมติดโคกกับพ่อแล้ว
ที่โคกที่สามก็สิตายแล้ว
ติดโคกกับติดสะ
ตำอนุบาล
ให้เด็กหน่อย อนุบาลกัน อนุบาลนี่บ่บ่กินนั่นน่ะเนาะ ก็ยังอีก
เอาหยังสนะ
ปวดยากเนาะ
โอ้ยแม่ค้าก็ขี้ลืมมาได้ซุมื้อนี้
ไว้หาเอาหยังอีก
ด้วย
แม่ค้าเร็วๆแม่ค้า
แม่ค้าแม่ค้า
หิวแล้ว
แม่ค้าก็ขี้ลืมขี้ลืม ลืมมานั่นลืมมานี่ ลืมมานี่ลืมมานั่น
เจ็บดังเลย ก็ว่าลงตอนก็ตอบ
อืม มีโทรศัพท์
แล้วขาหน้าเสีย
อันนี้ตำอนุบาล
ทำให้เด็กหน่อยนักเรียน ทำให้เด็กหน่อย
อืมคือเดือด
เด็กหน่อยบ่มีเขียว
คือฮ้อนบัดนี้คือเดือด
ยางหัวก็หอนบอก
บ่เว้าแดดยาวฮ้อน
น้ำมันไม่ให้ขวด
แดดแล้ว
ใส่ได้เลย
ปลูกของก็หนีตายแล้ว
ข้าวโพดคืองามใช่ปะ
ง่าย
อันนี้ไม่เผ็ดนะคะอันนี้ไม่เผ็ดนะคะ เห็ดปลวกเห็ดปลวก
ตำอนุบาลผ่านไปทีนี้ก็จะตำ
ตำเผ็ดนะคะทีนี้
ตำเผ็ดตำให้ผู้ใหญ่เด้ทีนี้อันนี้นะ
พวกนี้ก็พอเนาะ
เมื่อเบา
พวกเดียวนะคะ เนี่ย
บึ๊บลงไป
รีบลงไปเลย น้ำลงไปเลย
เติมลงไป
ใส่เบิร์ดขวดเนี่ยพ่อปะ
เมื่อพ่อพ่อ กะกะเนี้ย
เอาพวกนั้น
เออนี่ดื้อเด้อ
ยายบาดชิมกันนะใส่บริใส่ผงชูรสด้วยนะ
นั่นละ อนุบาลแซงสั่นละ
เป็นไง
โคกน้อยพี่น้องโคกโคกมีใหญ่
ผงชูรสไหม
ไอ้เบื่อมองมีผงชูรส
นี่นี่เรื่องมาใส่พวกนั้น
เป็นกระสอบ
โอ้
เออแต่ว่าเดี๋ยว
ลาตัวบ่ได้ลาเสีย
แซ่บบ่
จะไปชอบไปกิน
เสียบ่เสียไปกินตัวมันน่า
มาเด้อจ้ามากินส้มตำเด้ออยู่วัด
นี่ก็
ส้มตำเพน
จะไปชอบไปกิน
กินตัวเนี่ยเตียนไปใส่ละ
มีเสียก็ไปหาหมอฮะ
นี่หนังแพงได้กินไหน
ใส่มะกอกพร้อมได้จ้า
จิ้มนะเฮ้ย
ใช่ยัง
ยังใส่จางบ่
จางอยู่ จังหน่อยไปแดกใส่อีกบ่
มันไม่ได้กินจาง
พี่เด็กเดี๋ยวขอก็เริ่มมาก
พ่อเนาะ
ตำมะหุงเสือมะกอเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ
ใส่โคกจ้าใส่โคก
ไว้
ใส่โคกใส่โคก
ก็ใส่โคกนั่นละบัดนี้ก็สิมาใส่ปาก
ไม่ใส่ประกอบด้วยใส่โคก
ใส่มะกอกมะกอกกาฬสินธุ์เด้เนี่ย
เค็มส้มแล้วบ่
กรอบแซ่บดิ
มะกอกแซ่บมะกอกนัวได้มะกอกกาฬสินธุ์จ้า
เออ เปิดกาฬสินธุ์
มะกอกกาฬสินธุ์จ้า
โอ้ยบ่แซ่บตำบักหุ่งปีนี้บ่แซ่บ
ป่วยนี่
พี่
ยังว่าเนี่ยป่วยป่วย
<coughs> กับเขาพุ่นน่ะ
มาใส่ได้เด่น
เพิ่นน่ะต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ตำมะฮุ่ง
หน่อไม้ต้มตำมะฮุ่ง
เอาจานมา
พุ่นน่ะอันนี้ตำอนุบาลจ้า
ผักที่ว่าไปเนี่ยเอาผักสะเดากระเด้วนี่
ผักสะเดาก็มีจ้าผักสะเดานอกตู้เย็น
กระเดาผักกระเดาผักกระโดน
ผักสะเดาผักสะเดาผักสะเดา จ้าผักสะเดาเห็นไหม
มาไป
สะเดากลางดอน
แกงเฮ็ด
โอ้ยของกินเพียบเพียบเพียบมาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อ
อาแบ่งแม่แกงเฮ็ดนี่
ข้าวเพลนได้นี่ข้าวเพลน
ไฟแดง
ช่วยแม่
เอาถ้วยแดง
เอาปุ่นมาไหมแม่ โอ้ยจ้าไปนี่หน่อไม้ต้ม เป็นไง
เอามา
เอาขอบปุ่นไป
ข้าวปุ้นก็มี ข้าวปุ้นก็มีเด้อจ้า หน่อไม้ต้มมึงยายคำพากินหน่อไม้ต้มขึ้น วาดเฮาวาด